สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ส่งงาน ปืนอัดลมสูบมือ แปดมิลวางท้องชุดนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับรายละเอียดงานนะครับ ก็คง ไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับ ชุดยิงก็เป็นงานสแตนเลสทั้งชุดนะครับ ลำไส้ในทองเหลืองสแตนเลสมีรางจับกล้องมีศูนย์หน้าให้นะครับ ระยะหวังผลก็อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เมตรนะครับ แล้วแต่ความสามารถ สำหรับงานนะครับ ตอนนี้มีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วนะครับ ราคางานนะครับ โอนเต็มจะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ รวมค่าส่ง สำหรับท่านที่สนใจเก็บเงินปลายทางนะครับ เพิ่มอีก สองร้อย รวมเป็น ห้าพัน บาทนะครับ งานมีมัดจำนะครับ เก็บเงินปลายทาง ท่านใดสนใจก็ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง หก สอง นะครับ เปลี่ยนไลน์ใหม่แล้วนะครับ เนื่องจากไลน์เก่านะครับ เพื่อนเต็มแอดได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาตามนี้เลยนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ติดตามผลงานด้วยนะครับ และผมจะนำงานมาอัพให้ชมบ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ